สวัสดีคนดีสวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะคลิปนี้เนี่ยผมมากับ skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับในวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือปืนนี้เลยครับปืน skin ผี ผมว่าลายมันสวยแปลกๆนะทุกคนดูดิมันสวยแบบสวยเหมือน BB gun อะมันสวยเฉยอะนะเป็นไงโอ้โหมีแม็ก50ให้ด้วยนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่งกีกี้แต่มีแม็ก50ให้นะเพราะงั้นรออะไรล่ะก็ไปกันเลยสิครับ โอ้ย นึกว่าจะออกซะแล้ว ครั้งแรกออกมานี่ร้องกันละงม ผมบอกเลยร้องกันละงม โอ้ย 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 ร้องกันละงม โอ้โห ไอ้เหี้ยโอเคนะกระเป๋าอย่างดีครับถือว่าเป็นกระเป๋าแฟนตาซีนะครับผม โอเค อย่างนี้รู้เรื่อง รู้มือ รู้มือนะครับท่านผู้ชมโอเค อย่างนี้รู้มือ แม่ถามว่ามันสวยไหมสำหรับผมมันสวยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยมาสุ่มนะ ก็ได้อีกทีหนึ่งนะพอเหมาพอดีนะกับ VS สีขาวตัวนี้นะครับผมก็ใครที่ต้องการเหมาตู้ skin นี้เนี่ยราคาอยู่เพียง939 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถจัดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับร้านวิสาเท่านั้นนะครับผมจะเด็ดจะมันสักแค่ไหนเนี่ยก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับไป let's go ครับผมเมื่อวานก็โชว์ไปแล้วช็อตโมเตลมาตานี้นะครับผมไม่ใช่ตานี้หรอกวันนี้ครับผมจะมาโชว์อีกรอบนึงนะครับจากเมื่อวาน MP5K ใช่ไหมนี่อ่ะวันนี้ผม VS ครับผมเจอผม แต่คงไม่เจออะไรแล้วเนี่ยผมเล่นตอนนี้มันบ่ายสองบ่ายสามโอเคนะเรามารีวิว skin นะครับแต่ว่าเราลืมใส่ skin กระเป๋านะฮะ เพราะว่า skin ปืนเราสวยยังไงล่ะท่านผู้ชมครับนี่ขนาดปรับภาพละลื่นนะอันนี้เรียบเนียนนะครับเนี่ยดู โอ้โหท่านผู้ชม สวยขนาดนี้นี่ถ้าผมใส่เลเซอร์ที่มันแบบเข้ากันกว่านี้นี่ตัวโหสวยกว่านี้อีกนะฮะเลเซอร์แบบเขียวอ่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ คมไหมคมไหม คมไหมคมไหมเป็นไงเป็นไง โอ้โห เป็นไงเป็นไง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ โอ้โห กินตุตุกินตุตุ โอ้ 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 my gosh โอ้ ไอ้เหี้ย จากไม่เจ็ดสู่ฟอหยอกเดี๋ยวทำก็คือไฟเซฟแล้วกันเฮ้ย ลืมไปมีสิงโต มันมีคนอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยมีคนอยู่ตรงนี้ เนี่ย จริงเขาอาจจะกำลังย่องเข้ามาข้างในโมเตลแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้มีคนมานะครับ ตอนนี้มีคนเข้าโมเตลมานะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเป็นคลื่นที่รุนไหมครับ นั่นนะครับมีคนมานะครับ มีคนมานะครับอยู่ใต้ตีนนะครับ ปั๊มยาไหมครับพี่จะได้ลงไปยิงครับน้อง น้องจะปั๊มยาไหมครับ น้องปั๊มยาไหมครับ เอาไหมครับ น้องจะปั๊มยาไหมไม่ปั๊มพี่ดอกไปยิงเลยนะครับอุ้ย น้องหายไปไหนครับ น้องครับ น้องครับ พี่บอกแล้วที่นี่มันที่น้องพี่นะครับ This is my home นะครับผม ที่นี่พี่ work from home ครับผม มีระเบิดตูมตามอีกแล้วครับ โอ้ my god นะครับโอเคกูไปก็ได้อะ ถ้ามึงจะตีกันขนาดนี้กูมาแล้วก็ได้ครับ โอเคนะครับ พี่กำลังมาครับพี่ยองมาอยู่ครับน้อง โอกาสและความเป็นไปได้ที่คนจะอยู่ไหน อุ้ย เอ้ยบอท เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย เจอแล้วอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้อยู่นี่ อยู่นี่เลย เนี่ยมันไม่มีปืนไกลอ่ะให้ผมออกมาเล่นมันก็เท่านั้นอ่ะมันเสียเปรียบ เสียงพี่เหมือนช่อง GSUSSRY มาก มันไม่ใช่แค่เหมือนนะดิ ไม่ใช่เหมือนนี่ผมเถียงเลยนะ ถ้าเหมือนอุ้ยไอ้เกาะกลางเกาะกลาง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกาะกลางเกาะกลางโอ้ย บนสะพานบนสะพาน ว้าว ว้าว เลือสองสยองขวัญปืนสองกระบอกกันทั้งคู่เลย
5 minutes later.
ผมรู้แล้วคนดู ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมทำไง เดี๋ยวเราจะอ้อมข้างหลังนี้ใช่ไหมอ้อมหลังสามชั้นไปเข้าคอกม้าแล้วก็ย่องคอกม้า คือประเด็นคือบ้านคอกม้ามันเล็งจากข้างในบ้านมันก็เห็นแล้วอะทุกคนเข้าใจปะ เล็งหน้าต่างในบ้านคอกม้าก็คือเห็นแล้วอะ คือถ้าเราจะเช็คเนี่ยเดี๋ยว10 นาทีสุดท้ายผมวิ่งเช็คบ้านคอกม้าแล้วก็ไปเช็คเกาะกลางครับแล้วเดี๋ยวมาเก็บถ้ามันไม่มีคนแล้ว อ้าวโอ้ ไปเถอะเฮีย ไม่ต้องรอแล้ว10 นาทีกู อุ้ย เฮ้ย หมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้ว เฮ้ยเหมือนจะไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ยกูตาย โดนมากไหมน่ะเรียกวิ่งวนกันเป็นวงกลม มันก็อ้อมขวากูก็อ้อมขวา <laughs> เขาออกถอดกระเป๋าวะคนดู ใช่ปะ เขาออกถอดกระเป๋าแน่เลยผมว่าเพราะว่าบอทตัวนี้ไม่ยิงเขาเนี่ยถ้ามีคนต้องยิงผมว่าเขาออกถอดกระเป๋าเว้ย เนี่ยไม่มีละ ยาฮู ไม่มีคนแล้วครับ เย้ บอตตี้ โอ้ย โอ้ย อักว่ะ อักยิงบอทว่ะคนดู โอ้ย ยิงไม่โดนหรือ เอ้า เอ้า แล้วคือมันอยู่ในคอนแดงนี่เมื่อกี้ไอตัวนี้มันอยู่ในคอนแดงตัวที่ไปเก็บของเมื่อกี้ <laughs> มือที่สามสวยงามเสมอจัด <laughs> มือหนึ่งมือสองตีกันมือที่สามสวยงามเสมอจัดเมื่อกี้มีคนโรยตัวมาจากชั้นสองตรงบ้านเอ้ยตรงนี้นี่มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ นู่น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 เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้ว มีคนมานะเห็นไหม กูตาย นี่ไงกูไม่ตายไงแล้วกูสวนน้องคมเหมือนน้องกาว ตาพี่มันอย่างกับเหยี่ยวไอ้น้อง ฉายานี้พี่ก็ไม่ได้มาเล่นๆเว้ย โอเคมันมีตัวเดียวแล้วที่มาทุกคน แต่ทำไมมันวิ่งขึ้นตรงนี้ไวจังวะผมช้าขนาดนั้นเลยโอเคเหลือน่าจะเป็น T03 ป่ะไม่ก็ T957 นะครับข้างในใครได้ของแดงไอ้ตัวนี้เหรอไอ้ตัวนี้นะได้ของแดงไม่ใช่มันออกมายิงคน มันออกมาดักไม่ใช่เหรอเนี่ยดูเซ็ตก็รู้ละ <laughs> ผมบอกแล้วไม่ใช่ มันจะไปใช่ได้ยังไงอะ คือเราตีกันตรงนี้แล้วมันเสียงปืนมันนัวไงน่ะมีคนมาละ เพื่อนมันมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเพื่อนมันอ้อมมาละ โอ้ ไอ้การให้คำเหมือนน้ำดำกาว <laughs> แล้วมันเดือดอะไรขนาดนั้นนะตรงเนี้ยในโมเตลก็ออกมาตีข้างนอกไอ้ข้างนอกก็ตีกัน เฮ้ยมีมาอีกแล้ว โอเคแม็กเยอะอยู่ ได้ไว้โอ้ยขยันมากกันจัดเลย โหดจริงดูทุกอย่าง รู้แต่มันทำไม่ได้ เคยได้ยินคำนี้ไหมมันเหลืออย่างเดียวคือเหลือให้มันเหลือแค่ทำให้ได้อะ โอ้ยข้างในยังมีว่ะทุกคน โอเคเราไปไหนไม่ได้แล้วนะถ้าเราจะเล่นตอนนี้คือเราต้องเคลียร์โมเตลแล้วเราก็ต้องออกมาเอาข้างนอกซึ่งผมคิดว่าเรารอเคลียร์ตี้หลังดีกว่านะครับที่บ้านพักเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตี้โมเตลมันออกมาเองนะครับเพราะว่าเพื่อนมันตาย2คนข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับแต่คิดว่าน่าจะตาย3ไม่ใช่แค่ตาย2เพราะว่า ข้างนอกตีกันซึ่งผมคิดว่าถ้าข้างนอกตีกัน น่าจะต้องเป็นตี้โมที่ออกมาเปิด safe ฟรีแล้วตีกับตี้ไอ้นี่ ไอ้ตี้เขาเรียกว่าอะไรนะถัง airdrop นะครับจุดเกิดถัง airdrop คือเขาวิ่งมาตัดกันตรงนี้นะครับเพราะมันผมไม่รู้ว่าตี้ไหนมันจะวิ่งมาทันแล้วถ้าไม่ใช่2จุดนี้นะหลังเรามาเดี๋ยวเราปิดตี้หลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอาโมเตลต่อเพราะโมเตลมันน่าจะออกมาเอาเราถ้ามันไม่ออกมาเดี๋ยวเราไปเอามันเองแล้วทีนี้ก็น่าจะเหลืออีกตี้หนึ่งฝั่งนู้นเขาก็อาจจะมาอีกทีหรือเปล่าก็ไม่รู้
5 minutes later.
เพราะว่าถ้าเราไปปิดโมเตลก่อนน่ะพอเราจะมาเก็บศพข้างนอกเราจะโดนตี้นอกกันดัก เอ้ยแล้วทำไมมันมีคนไป ออกนู่นน่ะ โอ้มีคนอ้อมไปนู่นนะครับมีคนไปอยู่ออกตังครับฮัลโหลบอดยิงเมื่อกี้ บ้านพักอาจจะรอแกก็ได้ไม่ดีไม่ดีบ้านพักมันตรงนี้นะไอตอนแรกเสียงตรงบ้านกลางทุ่งใช่ไหมไอเสียงกลางทุ่งหลุดอาจจะเป็นตีกลางทุ่งครับที่ไหลมาตรงเนี่ยออกตัง
1 hour later.
นั่นขึ้นมาขึ้นมา อ๋อขึ้นมาอุ้ย อุ้ย เอาดี โอ้ยเหี้ย เก็บไม่ได้ว่ะทุกคนครับสองตัวแรกแต่ตรงนี้ก็อิ่มแล้วนะปืนเรามันวัดระยะไกลไม่ได้ด้วยอ่ะ เขาอยู่ข้างล่างปะ เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเขาอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย แชท ทำไมเขายิงเราได้เขาอยู่ตรงไหนอะ ระเบียง201ใช่หรอทำไมผมไม่เห็นตัว ใช่หรอ ไม่ใช่อยู่ข้างล่างเนี่ย
บนครับพี่ชาย
เจอละ เรียบร้อย <laughs> อิ่มครับอิ่มครับ ทุกคนครับผมอิ่มอีกแล้วครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซิร์ฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซฟ4ช่องเพียง79 บาทเท่านั้นนะครับส่วนเซฟ6ช่องเนี่ย230 บาทเท่านั้นนะครับ VIP และ Battle Pass ในราคาอยู่ที่139 บาททั้งคู่เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจ skin มีดตัวนี้แล้วก็ VS กระบอกนี้เนี่ยราคามีดเหมาตู้เนี่ยอยู่ที่ 2,480 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะส่วน VS ตัวนี้เนี่ยราคาเหมาตู้อยู่ที่930 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับผม เฮ้ย หา มีตัวอีกครับท่านผู้ชมครับ มา มีตัวผมก็เล่นหมดอ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องออกกันละ อุ้ย โอเคไม่ตายแน่ๆละเพราะมันเป็น MK2 ฮะ มันต้องออกกันไปข้างหนึ่งนะวะ เอาดิ ปลาเอาอะไรนี่ ตายทำมึงไอ้เหี้ย แม่ง ไม่มีตังค์ออกไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์อ อก ไม่มีทางออก ไม่มีทางออกไอ้เหี้ยไม่มีทางออก กูไม่มีทางออกไอ้เหี้ย โอ้แจ๊ด โอ้ แล้วแม่งหนีเก่งมากอ่ะ โอ้ มันไม่ตีกันเว้ยทุกคน โมเตลอ่ะกับบ้านพักเขาไม่ตีกันไงโหดูแล้วยิงไม่6 คิวแล้วได้แค่300,000อ่ะศพเต็มเลย ศพโคตรเยอะ เยอะแบบเยอะที่หายอ่ะแบบตัวนั้นผมก็ยิงเซตห้า3ตัวทุกคนแต่เราไม่ได้เก็บสักตัวเลย ไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่เอาตังค์มา โอเคตอนนี้เราจะเอาตังค์มาแล้วทุกคนเราจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเนาะ โอเค ทุกแพลตฟอร์ม7,000 bitrate ครับ โอ้ยโทรศัพท์ไม่ชัดไปกระตุก บอสเกิดหรือเปล่าทุกคนหรือไม่ก็ข้างในมี4 คน เนี่ย แบบนี้ ชุดใหญ่ยังวะ เป็นเถอะเฮ้ยเอ้ย โอ้ถ้าผมมีปิงปองผมชนะเลยนะช็อตเนี้ย ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย เก่งชิบหายอ่ะ
TV Night vs
อ๋อ ทีวีไนท์แล้วก็มีเอส และนี่ก็คือ skin ที่เข้ามาใหม่นะครับบอกเลยว่าสวยจัดจ้านะครับผมนะ แต่สวยจริงนะทุกคนอันนี้ผมพูดจริงนะสวยจริงนะเนี่ยดูดิ นะ ท่านผู้ชมดูดิ ถึงเขาจะแต่งมาให้แบบนี้ก็เถอะแต่ว่าบิวเขาเป็นบิวแบบแม็ก50แต่ว่าแต่งบูดนะครับแต่งกากหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่แต่งแค่เรานะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นปืนอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again นะครับผมบ๊ายบายครับ